สวัสดีครับพบกับรายการนายหนุ่ยตะลุยสวนนะครับแต่วันนี้เราจะไม่ได้มาลุยสวนกันนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำยานะครับที่ใช้กันในมันสำปะหลังนะครับในต่อละระยะนะครับตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับไปจนถึงเก็บเลย สำหรับเซตแรกนะครับจะเป็นเรื่องของการคุมหญ้าแล้วก็ฆ่าหญ้านะครับสำหรับตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะครับคือตัวนี้นะครับฟูมินินนะครับเป็นฟูมิออกซาซินนะครับเป็นยาคุมนะครับแล้วก็ออกฤทธิ์ฆ่าด้วยนะครับในมันสำปะหลังเนาะ สามารถฉีดได้ในมันสำปะหลังที่อายุไม่เกินสี่วันหลังปลูกนะครับจะออกฤทธิ์ทั้งคุมและฆ่าตัวนี้คุมได้สามเดือนนะครับรอฝนได้หนึ่งเดือนนะครับแต่ถ้าเกิดเราเริ่มปลูกนะครับ แล้วมันมีหญ้าเสริมๆมาอาจจะต้นใหญ่หน่อยเราสามารถบวกไปกับตัวนี้ได้นะครับ รามอสนะครับเป็นกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะครับสามารถฉีดทับไปได้นะครับถ้ากรณียังไม่มีต้น ใบอ่อนแทงออกมานะครับหรือถ้าเกิดมันสักสามเดือนขึ้นไปเราก็สามารถฉีดได้เลยนะครับขอแค่อย่าโดนใบของมันนะครับ ตัวนี้จะออกฤทธิ์ในการทำลายจากใบลงสู่รากนะครับแต่ไม่ทำลายจากรากโดยตรงนะครับ ปลอดภัยต่อพืชประธานนะครับถ้าเราไม่ได้ฉีดโดนใบนะครับจะไม่มีปัญหาเลยนะครับต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของอ่าการบำรุงนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับมัน หนึ่งถึงสาม เดือนแรกนะครับฉีดไปนะครับจะช่วยเรื่องของการเร่งใบเร่งรากแล้วก็ช่วยเพิ่มความเขียวนะครับแต่สำหรับมันที่มีอายุสามเดือนขึ้นไปนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับตัวนี้คือลูนี่นะครับตัวนี้มีสารเมฟิคอตคลอไรด์นะครับฉีดแล้วเนี่ยจะสามารถหยุดยอดแล้วก็นำอาหารไปเลี้ยงลงสู่ ผลผลิตนะครับก็คือทางหัวมันเนาะโดยตรงได้เลยนะครับช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้งช่วยเพิ่มน้ำหนักหัวได้ดีนะครับแต่มีข้อระวังเล็กน้อยนะครับถ้ามันสามเดือนนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ใหญ่พอนะครับหมายถึงต้นของมันเนาะยังไม่สูงพอนะครับก็รอให้มันมันสูงกว่านี้หน่อยนะครับอาจจะเป็นในส่วนที่เราพอใจแล้วนะครับอาจจะไปตอนช่วงสักสี่หรือห้าเดือนก็ได้นะครับอยู่ที่อายุมันที่ว่าเราจะเก็บตอนไหน ครับผมก็จบไปแล้วนะครับในมันสำปะหลังนะครับไม่มีอะไรยากเลยนะครับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสินค้านะครับสามารถสั่งซื้อได้แล้วไม่ว่าจะเป็นช่องทางอ่า TikTok นะครับ Lazada Shopee หรือว่าจะเป็น เพจ Facebook เทียนชัยเกษตรนะครับสามารถเข้าไปสอบถามนะครับได้เลยนะครับ